เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Crystal of atlan นะครับผม วันนี้มาบอกวิธีการเก็บเลเวล หกสิบไวๆนะครับ การทำค่าต้านทานเวทตอนนี้ของหมีไปอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย แล้ว มันจะทำให้เราผ่านด่านง่ายด้วยนะครับ เอาไปเล่นหมากรุกเนาะ แล้วก็ไกด์เพิ่มพลัง สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น นะครับ สายฟรีสายเติมน้อย สายฟรีน่าจะประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ได้ แต่ว่าถ้าเป็นสายเติมจะไปประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่น ที่มีเห็นนะครับ อ่าครับใบล่าสัตว์ได้นะครับ ตอนนี้คือบางคนอาจจะประสบปัญหาที่ลงดันรัวๆแล้วใบล่าสัตว์ไม่มีนะครับ ตัวรองสามารถส่งของได้แพ็คเลเวลห้าสิบห้า คนบางคนซื้อไปแล้วแต่ตัวหลักเลเวลหกสิบส่งไม่ได้ทำอย่างไรอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเริ่มเอาเอาเลเวลเก็บเลเวลเลยแล้วกันสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เก็บเลเวลกดซ้ายบนเลยเพื่อนๆเห็น quest เหลืองไหม ให้กด quest เหลืองวิ่ง quest เหลืองวิ่งอย่างอื่นไม่ต้องไปสนนะครับทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแป๊บเดียวเลเวลหกสิบอันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วที่หมีทำนะครับ แล้วก็เออมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการฟาร์มผู้ทำลายโกลาหลเนี่ยลงรัวๆได้เลยครับ ตาหนึ่งประมาณ ห้าแสนสอง ซึ่งเราต้องทำประจำอยู่แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเลเวลไวก็กดลงรัวๆเลยก็ได้ครับแป๊บเดียวก็หกสิบ ก็แค่นี้ครับหลักๆนะครับ อ่ะต่อไปในส่วนการทำค่าต้านทานเวทนะครับ ห้าพันห้าร้อย ทำอย่างไรใช่ไหมครับ มันอยู่ที่การใส่ของล้วนๆเลยทำอย่างไรอ่ะกดที่อุปกรณ์ครับผมนี่เพื่อนๆดูค่าได้เห็นไหมค่าต้านทานเวทอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบอ่าเห็นนะ คือเอางี้เดี๋ยวมีสรุปง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวกดดูตรงนี้ดีกว่า จะเข้าใจง่าย อ่าค่าต้านทานเวทนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาดูนี่ เดี๋ยวดูที่ของใส่ดีกว่าครับ นี่ ห้าห้าห้าเห็นไหมครับ ค่าต้านเวทอยู่จะอยู่ที่สองร้อยหกสิบอ่า แต่ถ้าเกิดเป็นของทองที่เลเวลห้าห้าเท่ากันเห็นไหมค่าต้านค่าต้านทานเวทจะไปห้าร้อยแปดสิบแต่ถ้าอัพขั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นหกร้อยแปดสิบครับเพราะนั้นถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆอยากจะได้ค่าต้านค่าต้านทานเวทเอาเริ่มมา สองพัน มันกำหนดใช่ไหม ให้เพื่อนๆเริ่มมาใส่ของแดงห้าสิบก่อนครับทำของแดงลงดันทำของทำ craft อ่ะแค่นั้นเอง แล้วก็ถ้าเกิดเพิ่ม สามพัน ก็ให้ step ทำของครับ ก็คือไปหาใส่เองห้าห้า ใส่ห้าห้าทองทั้งตัวแค่นี้ครับ <coughs> พอครับ แค่นี้เพื่อนๆจะได้ค่าต้านค่าต้านทานเวทเท่าหมีเนี่ยก็คือ ห้าพันห้าร้อย เห็นปะมีใส่ของทองเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ก็ได้ด้วยนะสิบ เพราะนั้นสิบชิ้นเนี่ยให้เพื่อนๆใส่ของทองห้าห้าให้หมดแค่นั้นครับจบแล้วแบบพูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยแล้วของทองห้าห้าหาจากไหนพี่หมีหมีลงจากตรงนี้ครับ แต่ว่ามันจะ drop จากแบตเตอรี่เขียวนะถ้าแบตเตอรี่ส้มจะไม่ได้ให้เพื่อนๆลงตรงนี้ครับเห็นไหมเมื่อความคืบหน้าเต็มตรงนี้จะการันตีก็ให้มัน drop แต่ไม่ซ้ำถ้าเกิด drop ซ้ำก็ไม่ได้ใส่แค่นั้นเองครับอีกอันหนึ่งที่หมีได้ของ ของเอ่อของทองใช่ไหมห้าห้าได้จากไหนใช่ไหมครับ แป๊บนึงนะ นี่นะครับโลกทดลองมิติว่างเปล่าอันนี้เลยครับอันนี้ก็จะมีโอกาสออกดอกของทองมีเคยได้มาอันหนึ่งแล้วอ่ะเออแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือหมากรุกนั่นเองครับพยายามผ่านได้ก็จะได้อันนี้หมีผ่านแล้วเดี๋ยวหมีจะลงไกด์ให้ดูนะครับจะได้ของทองเลยหมีได้มาอยู่สองชิ้นจากการลงแต่ว่าเพื่อนๆต้องผ่านนะจริงๆไม่ผ่านก็ได้ครับหมีเคยตอนแรกวันแรกลงได้สองหมีผ่านแค่บอสสองตัวที่สองก็ได้ทองเหมือนกันถ้าผ่านตัวที่สี่เหมือนการันตีทองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเมื่อกี้ผ่านมาก็ได้นะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มันก็จะมันก็จะทำให้เราเล่นง่ายค่าต้านทานเวทใช้ในการหมากเล่นหมากรุกแล้วก็ดันบอสต่างๆนะครับประมาณนี้ ให้พูดเพิ่มเติมก็คือเราสามารถกดสร้างได้เลยครับนี่ แต่ว่ามีแนะนำนะพูดจากใจเลยสร้างยากมากเพราะว่าเราต้องใช้ไป epic โอ้โหห้าร้อยยากครับมีแนะนำนะไปลงอย่างที่หมีบอกแหละครับเก็บไปเรื่อยๆทั้งดันนรกแล้วก็ดันหมากรุก แค่นี้เดี๋ยวก็ครบแล้วครับ ถ้าสมมุติไม่ครบมีมีอันไหนค่อยขาดแต่มีแนะนำว่าอย่าเพิ่งสร้างนะเนี่ยอย่างของห้าห้าเห็นไหมมันสามารถอัพไปเลเวลห้าห้าที่เป็นของทองได้แต่มีแนะนำว่าอย่าเพิ่งครับให้เพื่อนๆพยายามลงไปสักพักนึงก่อนให้ของทองเกือบทั้งตัวแล้วก็ค่อยไปสร้าง เอ่อเลื่อนจากแดงห้าห้าเนี่ยเป็นของทองห้าห้าตอนที่ของที่เราขาดถูกไหมเอาอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติหมีอาจจะแบบไปสร้างหมวกมาเอาหมีไปลงดันหมวกซ้ำนี่ fail เลยถูกไหมเพราะนั้นอย่าเพิ่งสร้างครับให้เราหาของทองให้ครบให้เกือบหมดก่อนขาดสักชิ้นสองชิ้นเราก็ไปสร้างอันนั้นแค่นั้นเองมันจะได้การันตีเราได้ของทองแค่แน่นอนนะครับ อันนี้จบในส่วนการหาของทองห้าห้าทั้งตัวนะครับค่าต้านทานเวทอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ขึ้นไปจะเล่นบอสเล่นอะไรก็เริ่มง่ายแล้วครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนค่า status พลัง สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ทำไงตอนนี้ของมีอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่ว่าอันนี้มีรู้ trick แล้วก็เลยมีก็เลยขออนุญาตมาบอกนะครับแน่นอนว่าการเราการที่เราใส่ของทองมันก็ได้พลังเยอะกว่าของแดงหรือไอ้ของชมพูอยู่แล้วถูกไหมครับหนึ่งต่อไปเป็นในส่วนการที่เราตีบวกครับอย่างสุลต่านที่มีเห็นเขาเล่นเขาตีบวกสิบสามบวกสิบห้าตัวพลังไปอยู่ที่เอ่อสี่หมื่นแปด ห้าหมื่นอะ ข้อแรกนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่กดตรงนี้ดีกว่าเอาช่วยครับ นี่ตีบวกข้อแรกต่อไปข้อที่สองคือการใส่ตาครับพยายามหาชมพูมาใส่ให้ได้ด้วยการล่าบอสหรือว่าซื้อจากเอ่อประมูลมันจะได้พลังเยอะมากพยายามใส่ของชมพูให้ให้ให้ครบทุกชิ้นก่อนในช่วงนี้ครับแค่นั้นเองจบแล้ว ใส่นี่คือใส่ทุกชิ้นเลยนะครับ เท่าที่เรามีอ่ะต่อไปในส่วนแผนวงจรให้เราตีบวกยี่สิบครับ ตีบวกยี่สิบมันจะสุด มันจะตีบวกต่อไม่ได้ แต่ว่าพยายาม cut off นิดนึงนะ อันนี้มีสอนการ cut off ไปแล้วเพื่อนๆลองไปดูคลิปล่าสุดได้ครับ ตีบวกยี่สิบให้หมดเลยทุกชิ้นครับ แล้วก็พยายามใส่ status ตรงกับเราแค่นั้นเอง ต่อไปในส่วนแฟชั่น แฟชั่นถ้าเป็นของทองกับของชมพูเนี่ยจะต่างกันมากเลย คือพลังมันสองร้อย ถ้าเป็นพวกเสื้อก็ประมาณห้าร้อยของของทองอ่ะ เพราะนั้นต่างมากครับ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติชิ้นหนึ่งนี่ประมาณหายประมาณสี่ร้อยใช่ป่ะ อันนี้มันกี่ชิ้นนะห้าชิ้นก็สองพันแล้วเห็นไหม อันนี้คือความต่างนะครับ ใส่ฟรีก็เอาจริงๆประมาณพลังประมาณสักสามหมื่นหกสี่หมื่นแค่นี้ก็เก่งแล้วครับอ่ะต่อไปเป็นส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงถ้าเป็นตัว part จะได้พลังอยู่ที่ เอ่อถ้าหมีจำไม่ผิดมันได้มันมันได้เยอะอยู่นะ มันได้เยอะกว่าตัวฟรีนิดนึงอ่ะอ่าต่อไปถ้าเกิดใส่ตัวฟรีอีกตัวหนึ่งก็เป็นซิมเมอร์ลิงคริสตัลสองตัวนี้เลยก็ได้ครับ แต่หมีจะบอกบอกว่าถ้าเกิดสมมติไปดูของสุลต่านมาเนี่ย อันนี้หมีไปดูแล้วเนี่ย ถ้าถ้าเขาเปิดตัวนี้สามดาว พลัง status อ่ะมันจะไปพลังไปประมาณสองร้อยห้าสิบหก มันจะบวกค่าพลังตัวนี้ไม่ต่ำกว่า สามพัน แต่ต้องสามดาวนะ อันนี้มันก็จะเป็นในส่วนสายเติม เขาก็จะเป็นความต่างจากเราที่พลังห่างกันไป สามพัน กว่า อาจจะมากกว่า สามพัน ด้วยซ้ำนะ อันนี้ก็มีแต่แต่มีไม่มีหมีก็ใส่ตัวฟรีนะครับ อันนี้ได้พลังอะไรเยอะสุด อันนี้อันที่สองเลยครับเนี่ย เหินฟ้าทุกสรรพสิ่งฉายามันหายาก อย่างอื่นค่อยเก็บเอา ก็จะมีผลในเรื่องกาชากับสัตว์เลี้ยงครับ ระหว่างเรากับสุลต่านนะที่ที่เกิดความแตกต่างนะครับ แต่ของสุลต่านมีข้อนี้แตกต่างเราก็คือเขาจะบวกสิบห้าทั้งตัวได้ไม่ยาก แต่ของเราเราจะบวกยากครับ เพราะเราไม่ได้มีเงินถุงถังไปอัดขนาดนั้นใช่ไหมแต่วงจรบวกยี่สิบเท่ากัน แต่แฟชั่นแล้วก็สัตว์เลี้ยงแล้วก็ตีบวกสิบห้าต่างกันแค่นี้เอง พลังสามหมื่นสี่หมื่นเอ้ยพลังสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ ต่างกันแค่นี้แหละจุดแตกต่างนะครับ จุดแตกต่างใหญ่หลวงจริงคือสัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงสุลต่านสามดาวนี่โอ้โหพลังขึ้นโคตรเยอะอะอ่ะต่อไปเป็นส่วนคราฟใบล่าสัตว์นะครับ อันนี้คือคนเราเดี๋ยวนี้เพื่อนๆไปลงดันรัวๆใช่ไหมใบคราฟสัตว์ไม่มีหาจากไหนใช่ไหมครับ ใบคราฟสัตว์ไม่มีหาจากไหนกดที่นี่เลยครับ นี่ คือปกติเพื่อนๆลงเนี่ยได้ได้อยู่แล้วจากศึกพิชิตโลกดินแดนแต่มันไม่พอไงถูกไหมข้อแรกก็คือให้ไปกดศูนย์ซื้อขายแต่ก็ไม่มีคนขายแล้วครับตอนนี้จนเดี๋ยวเกมมันตันสักพักหนึ่งก็น่าจะมี ต่อไปเป็นในส่วนเข้าถึงได้คือคราฟครับ เอาไปคราฟแต่มีคราฟไปหมดเรียบร้อยแล้วไม่พอครับ เนี่ยครับครับอุปกรณ์เอ้ยไม่ใช่ครับขออภัยอันนี้เป็นครับของนะถ้าเป็นครับพวกของใช้งานจะอยู่ตรงข้างๆนะครับนี่ นี่ครับใบล่าสัตว์รับรองจะมีแบบล็อกกับไม่ล็อกอันนี้ก็เอามาคราฟใช้งานได้ครับตอนนี้หมีคราฟไปหมดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไม่มีแล้วครับต่อไปคือต้องเติมเงินแล้วอันนี้หมีก็เติมไปนิดนึงให้เกมซะหน่อยนะไม่เป็นไรหลักร้อย เอ่อต่อมาที่แพ็คเลยครับแล้วก็เลื่อนลงมาเห็นไหมครับมันจะมีขายอยู่อันตรงนี้ครับนี่ ใบรับรองการล่าสัตว์ครับเพื่อนๆก็สามารถจัดได้เลยครับมันจะมีแบบเอ่อแพ็คห้าสิบห้าเนี่ยแหละอันนี้หมีจะบอกคนที่เติมแพ็คห้าห้าไปแบบหมีแล้วใช้ไม่ได้ทำอย่างไรใช่ไหมครับ เราขออนุญาตพาไปก่อนนะครับแพ็คห้าห้า เอามันไปไหนแล้ววะ อ๋อไม่มีแบตเตอรี่เหลือเนี่ยแพ็คเก้ากระโดดเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราเลเวลหกสิบมันจะใช้ไม่ได้เห็นไหมครับวิธีการใช้ก็คือให้กดรวมคลังอันนี้อันนี้จบไปในส่วนใบล่าสัตว์แล้วนะก็จะมีในส่วนซื้อกับผู้เล่นแล้วก็มา craft เองนะครับแต่หมีบอกได้เลยไม่พอหรอกเพื่อนๆต้องไปเติมแพ็คร้อยสองร้อยที่หมีบอกตะกี้อย่างน้อยได้เออใบล่าสัตว์สักสามร้อยถึงจะพอ อ่ะให้เรากดคลังครับนี่เราส่งกล่องเลยเพราะว่ากล่องเนี่ยเราไม่สามารถใช้กับตัวหลักเราได้เพราะเลเวลหกสิบถูกปะ คือคำอธิบายเกมมันก็บอกแบบกงๆนิดนึงอ่ะบางทีก็ เขามีคนพลาดแบบนี้เยอะแหละเออ ก็ให้เอาเนี่ยครับอันเนี้ยใส่ใส่คลังครับเพราะว่าตัวหลักเรากดไม่ได้ใช่ไหมเสร็จแล้วทำไงก็เอาตัวรองมาครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใส่คลังบัญชีดิเออเออขอขออภัยครับ แค่นี้นะครับคือวิธีแก้ไขครับก็เอาตัวรองไปใช้ แล้วก็พอตัวรองไปใช้เสร็จแล้วสามารถส่งของกลับมาได้นะเนี่ยเนี่ยอย่างเนี่ยอันเนี้ยพวกเนี้ยคือเนี่ยอย่างใบล่าสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยหมีให้ตัวรองส่งมาหมดครับ เราสามารถเอาตัวรองส่งของทองมาได้แต่ว่ามันต้องใช้ค่าใช้จ่ายเปิดไม่ค่อยคุ้มนะอันนี้เลยหมีเลยหมีเลยไม่แนะนำเพราะฉะนั้นตัวรองเราสามารถส่งของต่างๆผ่านคลังบัญชีให้ตัวหลักได้ครับจะเป็นของอย่างอื่นแบบเออแบตเตอรี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเขาเรียกว่าอะไรนะเอออะไร ใบล่าสัตว์หรือว่าเฟืองพวกนี้ที่เอาที่อัพ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเราสามารถส่งมาได้เลยครับเนี่ยหมีก็เอามาส่งให้ตัวหลักอันนี้หมีเอาตัวรองส่งมานะ ก็ เราก็ควรจะรวมของให้กับตัวเราที่เราเล่นเป็นตัวหลักถูกไหมครับแค่นี้เองจบแล้ว อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปดูตัวรองให้ดูนะครับอันนี้คือคำถามที่คนถามมารวบรวมทุกอย่างที่มีอยู่เพื่อช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนแล้วกันนะครับอาจจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็แล้วแต่ เฮ้ยมีกดผิดกูไปกดสลับสลับบัญชีทำไมวะเนี่ยโอ้โหเมากาวแล้ว ขออภัยนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตเข้าใหม่ อ่ะเดี๋ยวมีให้ดูนะมันมันมันเชื่อมกล่องกันจริงๆครับ หมีไม่ได้หมีเล่นไม่ไหวอะ <laughs> หมีตอนแรกว่าจะเล่นสองตัวเล่นไม่ไหวครับ ยอมเลย แต่เกมนี้สนุกดีนะสำหรับหมีอะนี่เรากดมาที่ของครับเสร็จแล้วกดคำว่าคลัง นี่เห็นนะเราสามารถกดมาได้ครับ แล้วเราก็สามารถส่งของของตัวรองไปให้ตัวหลักได้เลย อะไรที่เพื่อนๆไม่ใช้อ่ะเนี่ยเอ้ยอันนี้เยี่ยมเลยครับเนี่ย เนี่ยส่งตาไปเลยครับ ตาเนี่ยหายากมาก พวกพวกตาชมพูตาฟ้าอะไรแบบเนี้ยเอ้ย เดี๋ยวหมีใช้ก่อนครับ เวลาใช้ไปแล้วมันน่าจะล็อกมั้ง น่าจะล็อกไม่รู้ว่าส่งของได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ งับนี่ โอ้โห นี่ได้หินม่วงต้องหนึ่งร้อยเลยครับ อ๋อ แล้วก็ได้เจ้าสัญญาแจ็คคูโบผู้ช่วย แล้วก็โอ้อันมันล็อกอะ่ะ มันล็อกนะครับ อาวุธก้าวกระโดด <laughs> ไม่ทันแล้วไง จริงๆอ่ะ เราต้องซื้อแพ็คห้าห้าเนี่ยก่อน ก่อนตัวหลักเรา โอ้โห ถ้าอย่างงี้ส่งไม่ได้มั้งเนี่ย เดี๋ยวลองดูนี่ เป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับบางคนที่คิดจะทำนะครับ ส่งไม่ได้เลยครับ สักอย่างไม่คุ้มเลย เพื่อนๆก็อย่าพลาดแล้วกัน นอกจากว่าเพื่อนๆแบบจะส่งตัวหลักไปแล้วตัวตัวหลักตัวนั้นจะต้องเออเอาเอาไปเล่นอะไรแบบนี้มันก็โอเคครับ ประมาณนี้นะ แต่ที่แน่ๆส่งแผงวงจรให้ได้ครับ ส่งของส่งอะไรให้ได้ถือว่าดีมากครับ เออโอ้เดี๋ยวมีแยกก่อนครับ จะได้อะไรมา เพราะเราก็ไม่ได้ใช้แล้วช่วงนี้ช่วยนะได้อะไรมานะครับ แล้วก็เอาเอาเอาอะไรส่งไปให้ก็ได้ครับ ออกอาวุธ ออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดนี่ไงเห็นไหมเราส่งอะไรได้ครับ อย่างบางทีตัวตัวรองไปทำ quest ไปอะไรได้แผงวงจรมาก็สามารถส่งให้ได้ครับ ประมาณนี้อ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับเกม Crystal of atlan นะครับเผื่อใครอยากให้ทำไกด์อะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ